ของเรามีสลัด มีหอมชี บุ้ง แล้วก็เคล รายได้ต่อเดือนใช่ไหมหรือว่าผลิต ถ้าขายใบสดนี่ก็อยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทอะ300 ต้นเนี่ยค่ะเป็นอบแห้ง อบแห้งก็ 10 กิโลได้กิโลนึง
เฉลี่ยตกไปเดือนละเกือบ 50,000
ค่ะ ประมาณนั้น
ช่วงนี้มันอาจจะยากนิดนึงกัน
ถ้าลงแปลงแล้วอ่ะมันต้องรื้อทั้งแปลง เพราะว่าถ้า ก็ทีนี้ของเพื่อนเพื่อนปลูกอ่ะมันน่าจะเป็นเจนที่สามแล้วนะคะ ก็เลยบอกว่าเออ ไม่เป็นไรปลูกแล้วมันจะออก ก็เลยไปละไป สีม่วงอยู่ต้นเดียว เนี่ยหาอาการ
เปื่อยราก
ต้น
เปื่อยลำต้นเลยลำต้น รากมัน
ต้องสายสุขภาพ ถามว่าทำแล้วขายที่ไหน ก่อนที่จะทำอ่ะ
รอบเราไม่ได้เนาะ ได้ ทำเหมือนหน้าพี่กับเบน
ช่วยกัน
อันนี้คืออบยังไม่ได้เก็บ ใช่อบจะอบเสร็จ
อันนี้พร้อมอ๋อ
นี่ตัวที่เราอบ
จากแปลงผักมา แล้วมาอบครับ
เห็นไหมยังหอม
กลิ่นออกมาเลยอาจารย์
ใช่
ไม่ต้องไปถึงไหน
เพราะว่าสีเราจะได้เข้ม
กลิ่นหอมมาก
กลิ่น
ค่ะ
อืม
ส่งไปแล้ว3 กิโลก็ยังไม่ได้กลับมาตัวที่เราจะเอาไป อันนี้ส่งเพิ่งส่งกลับไป ตัวที่ market ที่สุดก็คือ ลูกชายกับลูกสะใภ้เขาสั่งเคลมาให้แมวกับหมาเพราะว่าสั่งมาจากต่างประเทศฮะ <laughs> เพราะว่ากระปุกเท่าไหร่เขาก็หลอกแม่ว่า 800แม่ก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่แม่ก็เลย search เข้าไปดูไตหาแล้ว2,000กว่าบาทกล้าสั่งมาให้หมา ก็เลยว่ามาแม่ปลูกให้ ก็เลยลองปลูกดู ปลูกครั้งแรกก็สั่งมา10ต้น พอสั่ง10ต้นเสร็จโอเคนะ มันก็ใช้ได้เอามันมาปลูกแล้วมันก็สวยดีเป็นไม้ประดับได้ด้วยอะไรด้วย ก็เลยศึกษามันจริง ๆ จังๆว่ามันเป็นยังไง พอทำได้แล้วปลูกได้แล้วก็เลยลองเอาไปอบ ในหม้อลมร้อนเราธรรมดานี่แหละค่ะ ก็อบให้กรอบก็อุณหภูมิประมาณ90ก็อบไปสัก2-3รอบ พอมันกรอบเสร็จแล้วก็มาบดหยาบแล้วก็ปั่นกับเครื่อง ปั่นกาแฟ มันก็ได้ก็เลยเอาไปลงโรยแทนที่ลูกเขาซื้อมา มันก็กินได้อะไรได้ ก็เลยใช้ตัวนั้นเลี้ยงหมามาตลอดตอนนี้8 ปีละนะคะ ก็ยังใช้อยู่ ทีนี้ก็เลยเกิดไอเดียว่าเฮ้ยในชมรมที่เรากันนี่เราก็ขายกันได้อยู่ค่ะ ก็เลยเปิด pre-order รับเป็นตัวนี้ พอ ถึงตรงนั้นเสร็จอ้าวกระแสมาเคลลดความอ้วนได้ เป็นคลอโรฟิลที่ดีที่สุด แล้วเป็นมีสารอาหารอะไรเยอะแยะ ก็เลยลงปลูกเป็นแปลง รอบแรกนะคะก็ปลูกแค่แปลงเดียวก่อน รอบแรกปลูกแปลงเดียวก่อนก็ทำไว้ทานเองอะไรเองนี่แหละ ก็บดเคลทานอะไรทานเป็นผงแล้วเป็นของฝาก แล้วทีนี้พอโรงงานเราได้อย.ได้อะไรเสร็จแล้วก็เลยขออย.เคลไป ก็เลยลองปลูกให้มันเต็มรูปแบบไปเลย ทำให้มันตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยตั้งแต่ปลูกเอง ในระบบอินทรีย์ที่เราทานเองด้วย รักษาโรคเราด้วย ปลูกเองทำเองจนบดเป็นผงเอง นะคะ ตอนนี้ก็มีจำหน่าย ด้วยตัวเองด้วยอยู่ที่ท็อปเซ็นทรัลโคราชแล้วก็ท็อปที่ตะวันออก 4-5 สาขา นะคะ ตรงนี้ก็คือในแบรนด์ Official นาราคาขายตอนนี้มันขายปลีกอะเนาะก็ขายขีดละ50 บาท
นี่คือไว้สด
ค่ะ 100 กรัมใบสดค่ะใบสด100 กรัมคือยอดที่ เรานับนะคะเวลาเราตัดเขานะถ้าตัดไม่ถูกหรือว่าเอาแต่ยอดอ่อนไปนะเขาจะไม่โต นับยอดแรก1 2 3 4 5ตัวที่6 7 8เนี้ยเราตัดขายใบสดได้ นะคะ แต่ถ้าแก่ไปกว่านั้นเราก็เอาไว้ทำอบแห้งทำผง ราคาผงตอนนี้ถ้าเฉลี่ย pre-order ของเราเราอยู่ที่กระปุกละ550 บาท ตอนนี้ของเรามีอยู่ประมาณ300กว่าต้น
300กว่าต้น
ค่ะ นับเป็นต้นเนี่ยไม่ต้องเป็นแปลง เพราะว่า ผลิตมันแต่ละต้น
แล้วต่อเดือนนี้เราเฉลี่ยเป็นยังไงบ้าง
ต่อเดือนเหรอคะรายได้ต่อเดือนใช่ไหมหรือว่าผลิต ถ้าขายใบสดนี้ก็อยู่ประมาณ20,000กว่าบาทอะ300ต้นเนี่ย
300ต้นเฉพาะใบสด
ค่ะ
อ๋อแล้วที่เหลือต่อจากนั้น
ต่อจากนั้นก็จะไปเป็นอบแห้ง
อ่า
ค่ะ เป็นอบแห้งอบแห้งก็10 กิโลได้กิโลหนึ่ง
ก็เฉลี่ยตกไปเดือนละเกือบ50,000
ค่ะ ประมาณนั้น
ปลูกแค่ที่เราเห็นนี่แหละ
ที่แค่เห็นนี่ค่ะ แต่ต้องมันก็ต้องดูแลก็เหมือนคิดว่าเราจ้างตัวเองวันละ500ทำงาน
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ